สวัสดีครับแม่น้องภูมิครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เป็นจังไดคือว่าหลังเลิกงานแล้วพากันไปหาซื้อแนวมากินไปตลาดแล้วคือคือว่าถือเขาตัดหน้าหรือว่าเขาเขาขี่มาต่ำอหย่างจังไดก่อ
ค่ะ มา มันเป็นสี่แยกแม่นบ่ค่ะ แต่ว่าที่หนูมานี่มันเป็นทางตรง
ครับ ครับ
ทาง ทางหลักหั้นนะ
อ่าอ่า
บัดนี้หนูเบรก แต่ว่าเขาบ่เบรกเขาพุ่งมาตำ ก็เลยน้องภูมิก็ไปนำแต่ว่าโอ๊ยหนูตกใจ
โอ้ ห่วย อีหลีบ่เหี่ยวนี่
แต่ว่าบ่เป็นหยัง สงสัยปู่เพิ่นรับไว้เด็กน้อย
ไปน้ำกันจากคน
ไปนำกันสามคน
มีห้อยถลอกปอกเปิกบ่น้องภูมิ
กับน้องภูมิกับน้องภูมิพร้อมบ่มีเลยค่ะบ่มีเบิ่งแล้วเมื่อคืนนี่หนูก็ตกใจ
บ่มีห้อยถลอกปอกเปิก
จ้าตกใจ
ห้วยหลานพญานาค
น้องน้องภูมิบ่เป็นหยังเลย
แต่ว่าไห้อยู่ไห้
อีหลีตัวนี้ลูกหลานพญานาค
โอ้
แต่ว่าบ่เป็นหยังแต่ว่าหนูนี่เจ็บ
โอ
เจ็บอ้ยู่ แต่ว่าก็ทำฟาดเคราะห์ไป
โอ
สิได้โชคใหญ่ติ
้ สีแมนสีแมน
จ้า
พอดีเรามื้ออื่นก็ไปพาเฮ็ดบุญเก้าวัด
จ้า
แมนแมนแมน
อืมไปเฮ็ดสังฆทานเก้าวัดนั่นล่ะก็พอดี
ทางทีมงานเตรียมของไว้เรียบร้อยแล้ว
จ้า
อืมมีผู้เพิ่นผู้โอนมาอยู่ผู้หนึงโอนมาพันหนึ่งนี่ล่ะเพิ่นแต่ว่าเพิ่นบ่บ่บ่ออกชื่อดอก
จ้า จ้า
เพิ่นบอกว่าไม่เอาชื่อออกนะว่าซั่น
ยกของบุญน้ำโชคกับนี่
ค่ะ
เพิ่นก็อยากไปร่วมบุญ
ค่ะ
กับพอดีละ ถือว่ามือว่านนี่ฟาดเคราะห์ไป
ค่ะ
อืม
แต่แปลกที่น้องภูมินี่บ่เป็นหยังเลย
แม่น บ่บ่มีรอยถลอกอิหยังเลย
อ่า
ตรวจเบิ่งลูกก่อนอยู่นะจ้ะ
อ่า โอ
เอาเอาเดี๋ยวบุญน้ำโชค
้ ครับ
เอ๊ะคือคือมาหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุ ตอนตอนนี้มาย่างอยู่บ้านแพงศรีที่ตอนนี้เนาะ
เอาแมน
ตอนนี้มาย่างอยู่อยู่บ้านเกิดภูมิลำเนาอ่ามันเขาเอาไว้แต่ย่างลูกเขาไม่ได้เอาไว้แต่กินใบอันนั้นน่ะ
ค่ะ
กินไม่ได้ลูกคันปากเลย
เอ้ามันกินได้อยู่บ่
บ่บ่
เอาบ่
เอาออกเอาออก
เขาเอามาไว้แต่ย่างบ่ได้เอามาไว้แต่กิน
มาแม่ขอมา
บัดนี้คือจังซี่คือว่าหลังจากเกิดอุบัติเหตุตกมากลางคืน
ค่ะ
มีที่เด็ดฝันอีก
ฝัน ค่ะ แต่ว่าทะเบียนรถที่ที่ต่ำที่ถึงต่ำเนี่ย หมายถึงรถที่หนูของหนูนี่แหม
โอ้ที่เขามาตามเฮานี่ทะเบียนรถคันนั้นน่ะ
อ่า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 
บ่ทะเบียนรถคันนั้นบ่ได้เบิ่งเพราะว่าค่าตกใจ
หมายถึงรถทะเบียนเฮานี่
จ้าทะเบียนเฮานี่ล่ะ
เอ้ยเอาเอา
สองหนึ่งเก้า
เอา
จ้า
เอา
สองหนึ่งเก้า
ตรงกับเลขน้องภูมิที่เว้าอยู่เก้าแล้วเฮ็ดจั่งซี้
ก่อนที่ที่สองหนึ่งเก้ากินใบไม้เข้าไปแล้ว เบิ่งดูก่อน
อ่า บัดนี้อั่น
มาตรงกับเลขทูบที่ซี่อยู่เมื่อไปถวายผลไม้ตัวนั้น
แมน
เลขทูบก่อน้ก่อนที่เพิ่นที่
โอ จ้า
อ่าทำพิธีเห็นบ่น้องพุ่ม
อ่า
ทำพิธี
ไปฮอดกับน้องพุ่มไปซื้อเลขไปซื้อซื้อเลขใส่ทูบนี่
เอาบุญน้ำโชคจำได้บ่ที่น้องตบ
ครับ แมนแมนเก้าหนึ่งศูนย์
ตบตบ เออหมอบ่
โอ้ทะเบียนรถ
ตบเออทะเบียนรถน่ะนะทะเบียน
ทะเบียนรถ
หนึ่งเก้าก็น่าสนใจจ้ะ
รถที่เพิ่นตบออกกันนะ
โอ้ไอ้คันนั้นบ่ได้ที่ที่จำน่ะ
แม่นค่ะคันนั้นจ้า
คันนั้นเลยบ่ที่จำ โอ
บัด้นี้อั่นมาฝัน
ฝันว่าจังไดครับ
ฝันตอนตอนกลางคืนของที่ที่ถูกตำแล้วก็มานอนล่ะจ้ะฝันว่าไอ้หม้องร้านอาหารที่เฮ็ดรับจ้างเพิ่นอยู่น่ะ
ครับ
ไฟไหม้ว่าซั้นแต่ว่าบ่เห็นไฟดอก
อ่า
เพิ่นโทรมาบอกว่าศูนย์อาหารไฟไหม้ว่าซั้น
อ๋อ
บัดนี้บ้านเลขที่ศูนย์อาหารนั้นหนูเคยฝันแบบนี้แล้วเที่ยหนึ่งแต่ว่าก็บ่เห็นไฟคือกันนี่ล่ะ
อ่าอ่า
เลขออกหนึ่งเก้าที่จำได้บ่จ้างวดนั้น
ครับ
งวดที่ออกหนึ่งเก้าแหม
ครับ
อืม
งวดไอ้งวดนี้มาฝันอีกก็เลยว่า เลขเลขรถกับหนึ่งเก้าแล้วก็เลขบ้านบ้านเลขที่ที่ไฟไหม้น่ะ
ครับ ครับ
ก็หนึ่งเก้าคือกันค่ะ
เอ้า ศูนย์ศูนย์ศูนย์อาหารที่ทำงานอยู่เนี่ยบ้าน
อืม
แม่นค่ะ
เลขที่สิบเก้าบ่ดิ
แม่นค่ะ
ว้ายมันนี่หยังมันสิเป็นความบังเอิญขนาดนั้น
บังเอิญหรือ
จ้าอาจอาจจะได้เพิ่มเลขตัวเลขเขามาอยู่
อืม อืม
หนึ่งเก้านี่หนูก็มักอยู่
อืม
บ่บ่บ่แมันเพิ่มที่ถ้าหนึ่งเก้าอ่ะเพราะว่าน้องภูมิชี้ก่อนหน้านั้นเดี๋ยวที่เก้าหนึ่ง
คัน
บ่ค่ะ
ศูนย์น่ะเลข
อ่าอ่า
โอ
ทูบนั่นน่ะที่เราเค้ยนำเสนอไปนะ
อ่า อ่าบ่แม่นเพิ่มคือเลขเก่าหั่นล่ะ
บ่แมันเพิ่มเลขเก่าเออ
ซ้ำเพิ่นมาย้ำหั่นล่ะไป
แมนครับซ้ำมาอย่าง
บ่แม่นเพิ่มดอกความหมายคือ เพิ่นอยากให้เห็นชัดเจนคันสมมุติมันออกหนึ่งเก้าดิ
จ้า
เพิ่นอยากให้เห็นชัดเจนว่ามันโตนี่เด้อเป็น
มันโตนี่เด้อบ่
ค่ะ
เป็นหยังคือบ่มีไผเอาเอาไปเว้าให้มันชัดเจน
โอ้
จ้าจ้าอาจจะเป็นไปได้
แม่นแม่นแม่นมีความเป็นไปได้เนาะ
อ่า อ่า
แต่ศูนย์ศูนย์หกของหนูก็ยังคงเดิม
ก็ อ่า
ครับ
ศูนย์หกศูนย์เก้าเนี่ยค่ะ
ครับ
เพิ่นก็เลยให้เกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ
จ้า
ครับ
เนาะ
ก็บ่เป็นหยังหลายดอกค่ะ
อืมๆๆเพิ่นบอกเพิ่นกำลังมาตอกย้ำว่านี่ป้ายทะเบียนนี่สูปานใดสิซื้อเอา
โอ้โห
เออแมน
เออ เนี่ยมัน19คักเลยนี่ กลับมาหลังจากเกิดอุบัติเหตุมานอนฝันเติมอีกว่าบ้านหม่องที่อยู่เนี่ย
แมน
ศูนย์อาหาร
ครับ
เออ
ค่ะ
ครับ
ไฟใหม่
ก็คือถูกไฟไหม้แน่มาตรงกับบ้านเลขที่เดียวกัน
สิบเก้าอีกคือเก่า
โอ้เพิ่นมาย้ำคักแล้ว
หนึ่งหนึ่งเก้าน่ะเป็นหนึ่งหนึ่งเก้า
เออ
อย่าลืมนะว่า
ทับห้าบ่
ไฟไหม้นี่คือศูนย์นะ
หนึ่งเก้าทับห้า ค่ะ
ก็เป็นหนึ่งเก้าศูนย์ก็ได้
จ้า
เลขเลขที่น้องชี้
ค่ะ
เลขที่น้องซี่มือมือไปว่านไปแก้บน
ค่ะ
เก้าหนึ่งศูนย์
ค่ะ
อืม
เออ
ที่ธูปเก่าเขาเจ้าจุดไว้
แมนเก้าหนึ่งศูนย์อ่า
อืม อ่ามันก็มีความเปลี่ยนไปได้ทุกประตูละเว้าแล้วก็ได้เนาะอันนี้เฮาเว้าสู่กันฟังเด้อ
ครับ แมนแมน
บ่แม่นว่าสิเว้าหลายใหญ่ห้างเว้าหลายโตบ่แม่น
ครับ
ค่ะ
อันนี้เว้าในความเป็นจริงเท่านั้นเด้
ครับครับ
อ่า เพราะว่า เลขทะเบียนรถ19นี่ก็บ่แม่นเลขใหม่อีหยัง
ครับครับ
คือเลขน้องภูมิสี่ก่อนหน้านั้นก็นำเสนอไปอยู่
ครับ
อืม
แล้วที่มามือนี่นะบ่ได้ว่าสิมากวนแม่น้องภูมิ
น่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามี FC บางท่านเห็นแม่น้องภูมิรถชนมือว่านเนี่ย
อา อา
ก็เลยว่าไปถ่ายให้เบิ่งแหน่เราเป็นหยังหลายบ่
อา
อ่ากะก็มาเห็นแม่น้องภูมิกับไม่ได้เป็นอะไรมาก
ดีที่บ่แขนหักขาหักจ้ะ
อาไม่ ไม่เป็นไรมาก
อ่า
ถือว่าเล็กข้อเล็กๆน้อยๆคือว่าเก็บแล้วก็สิได้โชคล่ะคิดว่า
อ่า ครับ
อืม
แม่นเตรียมรับโชคไง
จ้า
หนึ่งก็คือมาให้กำลังใจ
ครับ
สองก็คือมาเตรียมว่ามื้ออื่นนี่ไปสิเฮ็ดสังฆทานกับวัด
ครับ
ค่ะ
เนาะพาแม่น้องภูมิไป
ครับ
ก็ในส่วนนี้ผู้ใดอยากเฮ็ดร่วมก็
ครับ
ยังทัน
ครับครับ
เนาะถือว่าเฮ็ดบุญร่วมกันเก้าวัด
ครับ
FC ที่ FC น้องภูมิก็ได้
ครับ ครับ
อ่า FC แฟนช่องก็ได้ว่าแม่นบ่
ครับ แมน
อ่าบัดนี้เลขถ้าแท้นี่เลขเต็มๆของป้ายทะเบียนมอไซค์ตัวใดก่อน
อ่าสองหนึ่งเก้า
สองหนึ่งเก้า
อ่า
อืม
แต่สองเก้ามันออกไปแล้ว งวดที่แล้ว
ค่ะ
มันมันก็เหลือหนึ่งเก้า
อ่าอ่า โอ้
บ้านนี้บ้านเลขที่ร้านน่ะ มีสองตัวเท่านั้นบอกมีอีกตัว
สามโตค่ะหนึ่งหนึ่งเก้าค่ะ
หนึ่งหนึ่งเก้า
หนึ่งหนึ่งเก้า
ทับ
โอ้ย
ทับห้าทับห้า
บ่มีบ่ทับ
หนึ่งหนึ่งเก้าทับห้าเด้อผู้ชมเด้อ
ก็หนึ่งเก้าหาคือเก่า
อ่าหนึ่งเก้าหาเอาล่ะไป ก็ถือว่าเพิ่นสิกำลังสิมาเน้นย้ำเลข19 บ่
ครับ ครับ
เออเพราะว่า0609มันดังโพดสิแว่มา19ก็มีความเป็นไปได้
เป็นไปได้ เป็นไปได้ สมมุติว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืม อืม
อาจสิไปรับรู้อหยังว่าเฮ้ยเลขน้องพุ่มคือดังแท้
อืม
แว่ออกตัวนี้ดีกว่า
แม่ออกก็หน้าที่
ค่ะ
อ่า แล้วมาส่งส่งว่า เอ้าส่งแบบว่าจังไดล่ะ
ส่งสัญญาณ
เออส่งสัญญาณอ่าว่า
ส่งสัญญาณ โอ้ส่งก็ส่งให้ถลอกหลายพุ่นเว้ย
ให้ เออ
ช่วงเก็บ
ส่งน้ำหนาบาทเบิดนี่อย่าอย่าส่งข่อยต่อจังสีสัญญาณ
เออ
เนาะ
เอาไปเอามา แม่น้องพุ่มเลยสิ เน้นเลขไปที่สามคู
อ่า
กับมีศูนย์หกศูนย์เก้าหนึ่งเก้า
ค่ะ
อ่าศูนย์หกศูนย์เก้าหนึ่งเก้าเท่านั้น
อ่า แมน
อ่า
โตโตมักคักดิ
ตัวมากตัวมาก
ค่ะ
อ่าโตมักคัก
เลขสามตัวว่าให้ฟังในอยมีตัวใดในมีสองหาง
พ่อพ่อมาเอาวันเนี่ย
เลขสามตัว
อ่า
พ่อ
ไอเลขทูบบ่
เลขเลขทูป
มาเอาวันเนี่ยนี่มันสิตก
อ่า มีหกแปดหก
ไปไปอยู่กับตาเร็วอยู่กับตา
หกแปดหก
อ่า
แล้วก็หยิบลอตเตอรี่เลขสามตัว
ที่ยิบให้ FC
ล่าสุดนี่ที่หยิบให้
อ๋อ
FC พันให้นี่ไหม
เจ็ดสองสี่แม่นบ่
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่สอง
เจ็ดสี่
เออเจ็ดสี่
เจ็ดสี่สอง
สอง
สองนั่นแหละ
อืม
อุ้ยที่หลายค่ะ
คือหลายแต่ที่
บ่แมน อันนี้เว้าให้ฟังซื่อๆ
บอว่าให้ฟังก็ซื้อก็อย่าซื้อสุดตัวตัวเนาะมักตัวใดก็ค่อยซื้อตัวเนาะ
จ้า จ้า
เว้าให้ฟังซื่อๆ
อืมสิไปซื้อสุดตัวนี่ห้อยมันกัดลมบอกหูพุ่นล่ะ
เออ
บอตัวเน้นคือตัวเน้นเขาก็เน้นให้ FC ฟังแล้วว่าเขา
เออ
จ้า
เน้นตัวใดครับเพื่อบ่
อืม
จ้า
หลาย
จ้า
เอาสนะฟังจากปากแม่น้องพุ่มว่าแม่น้องพุ่มเน้นตัวใดสามคู่เอา
มักตัวใด
อ่ะ
อ่า
มักตัวใด
อ่า
ศูนย์หกศูนย์เก้าแล้วก็เก้าศูนย์หกเลขสามตัวที่หนูมัก
อ่า
เก้าศูนย์หก
ค่ะ
แล้วแล้วแล้วรถรถชนเอาบ่
แล้วเอาค่ะ แล้วก็มาเพิ่มเป็นหนึ่งเก้าเนี่ยล่ะ
โอ้นั่นเห็นบ่
ว่าเขียนเนี่ยบัดนี้ข่อยเริ่มสับสนแล้วมันหลายเกินไป
นะ
เหลี่ยมมากบ่อ่าๆเดี๋ยวเดี๋ยวเอาสมมุติมาเขียนเนี่ยให้
สมุดเด็ด
อืม
แม่น้องพุ่มยกให้เบิ่งโอ้
ข้างๆนี่คือใบอหยังอะน่ะ
ใบหนาดจ้ะแม่นบ่
ใสใสใสมันเป็นใน
ใบนาน
แม่นบ่
ลักษณะจังได
แม่นใบหนาดบ่
ใบเป้าบ่ใบเป้าใบเป้าของใบนาด
ใบนานใบนาน
โอ้
อันนี้เพิ่นสิเอาเขามาพิธีกรรมอีหยังจักอย่างนี่ล่ะ
โอ
ก็เป็นยา
้
เออเขายาเขายา
จ้าเป็นยา
เออเอา
พิธีกรรมทำทำการอุกอาจ
ทำการมุกอาจย่างย่างเพราะว่าย่านย่านเลือดตกใน
โอ้
ก็เลยมีการย่าง
จ้ายันยันซ้ำในติ
อืมแก้ซ้ำในอะล่ะไป มันต้องขาดใบอันหนึงนี่ใบเป้า
โอ
จ้า
อื้ม ใบใบเป้าใบนาด
ครับ
อืม
จ้า
อ่าเดี๋ยวให้เขียนจะหยุดก่อนเดี๋ยวจะให้แม่น้องพุ่ม
แล้วภาคกลางใบเป้าเนี่ยเขาเอื้อนหยังหือ
นั่น
ให้น้องพุ่มซีอยู่บ่ให้น้องพุ่มซีบ่
มันบ่มีขายดอกโอ้ยบ่บ่มีบ่มีดอกที่น้ำภาคกลาง
หรือว่าใบเป้าอย่างเงี้ยเหรอ ใบเป้า
อืม
ทาง FC อยากส่งกำลังใจมาให้แม่น้องภูมิกะคอมเมนต์มาได้นะครับผม
มันบ่ ครับผมอ่ามื้อนี่เฮาสิไปจักโมงเริ่มจักโมงเอาว่าพระสันเขาแล้วไป
ครับ
เนาะที่จริงแล้วเนี่ย อยากเฮ็ดผ้าจังหันไปพร้อมเด้ก็คือวัดแรกเนี่ยอยากเฮ็ดผ้าจังหันไปนํเนาะ
อ๋อ
ค่ะ
ไปไปถวายพระเจ้าเอิ้นว่า
เอา
อีหยังล่ะ
ศูนย์ศูนย์หก
ไปจังหันเศร้านะ
เอาสามตัวก่อนบ่หรือว่าเอาตัวตัวเน้น
ศูนย์หกศูนย์เก้า
อ่าแมวน้องพูดมีตัวหยังแน่ก็บอกแน่เพิ่นลืมแล้ว
ศูนย์หกศูนย์เก้า
อันนี้เขาจะเอา
เอาสามตัวกันสามตัวกัน
เขียนแต่ตัวเน้นมันบ่
สามโตเก้าศูนย์หก
ที่แม่น้องพูดมักเนาะ
จ้ากับหนึ่งหนึ่งเก้า
เก้า เก้าศูนย์หกเอา
แล้วก็หนึ่งหนึ่งเก้าค่ะ
หนึ่งเก้า
หนึ่งหนึ่งเก้าน้ำบานเลขที่น้ำเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เอาหนึ่งหนึ่งเก้าเอา
อ่าสองตัวป่ะนี่
อันนี้ในส่วนแม่น้องพูดมักเด้นี่
แล้วก็ ศูนย์เก้าศูนย์หกค่ะ
อ่า
บ่แม่นเลขน้องภูมิเด้
บอแมน
อืมอืมอืมแม่
อ่า อืม
อ่านั่นล่ะ
บัดนี้สองตัวเด้บัดนี้ส่วนของสองตัว
ศูนย์หกกับศูนย์เก้าแล้วก็หนึ่งเก้า
ศูนย์หกกับศูนย์เก้ากับหนึ่งเก้า
ครับ
เน้นเน้นๆอ่าโอเคครับให้ชัดเจนเอาถือไว้ให้แน่บัดนี้อ่าถือไว้ให้แน่เดี๋ยวจะให้บุญนำโชคเป็นผู้สรุปให้ฟังอ่าว่าเป็นยังไงเนี่ยเออ เอออย่าไปขีดเส้นมันเที่ยงหลาย
อืม
เออ
เอา
ขีดว่าเที่ยงมันสิออกก็ออกคือเก่าละเรียก
เอาให้แม่น้องพุ่ม
วงเล็บศูนย์หกบ่
เอามาเอาเอาวงเล็บเนาะมา
เพราะว่า
อ่าเน้นเน้นเน้น
เลขตัวนี้คือว่า
อืม
โอ้ยกระเน้นสามตัวนี่โลดสามคู่หนึ่งน่ะ
รักสามคู่เด็
บ่ว่าเขียนวงกลมโลด
เน้นพิเศษเน้นพิเศษนะ
อืม
กรณีพิเศษ
เพราะว่าหนูซื้อลอตเตอรี่ไว้
ตอน
อืม
เออนั่นละจังแล้วบัดนี้
อันนี้ฟันจนธงขาด
นะ
อ่ามุนปุ้ยมาเดิมสินอ่าสวยงามอ่ะซูมเข้าหน่อยซูมเข้าอ่าซูมเข้าให้ชัดเจนโอเคครับ
อ่าโอเค โอเค
เดี๋ยว เอามาเกลียลง
อ่ะถือไว้นิ่งๆ โอ้พัดลมก็ได้เนาะ
พัดลมปิดพัดลมไหมนะปิดพัดลมไหมนะ
ปิดพัดลมให้ยักเบิดแน่
หมอลองกับลูกเอาสิลดลง
อืม
ทางแบบลองลง
ว่าสิว่า
อ่ะ
ผมก็ยังลดหรอก
อ่ะจับให้อย่าให้มันพีออกไปเออนั่นละเอาชัดเจนครับอ่าสรุปทีมไทยไว้นะครับ
อ่าโอเค
ในส่วนของเลขน้องภูมิกับแม่น้องภูมินี่งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกห้าเลขแม่น้องภูมิชอบเป็นพิเศษอ่าก็คือเก้าศูนย์หกกับหนึ่งหนึ่งเก้าหลังจากที่มาเกิดอุบัติเหตุเมื่อคืนนี่อ่าเมื่อวานนี่แล้วก็มาฝันเมื่อคืนนี่เนาะก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงในเลขชอบขึ้นมานิดหน่อย
ครับ
อ่าแล้ววันนี้ยังคงที่ของเลขน้องภูมิก็ยังศูนย์หกคือเก่าที่เป็นเลขชอบเป็นเลขเน้น แต่ว่าที่มีเพิ่มเติมขึ้นมานิดหน่อยก็คือหนึ่งเก้าเนาะ
ครับ
หนึ่งเก้ากับหนึ่งหนึ่ง
ที่
แมน
เก้า
หนึ่งเก้าแล้วก็ศูนย์เก้าคงที่
ศูนย์เก้าคงดีครับศูนย์หกครับ
ศูนย์เก้าศูนย์หกคงที่มีเพิ่มหนึ่งเก้าขึ้นมาตัวหนึ่ง
ครับ
อ่ะ
แต่ว่าต้องให้ชัดเจนคือนี่คือเลขชอบส่วนตัวแม่น้องภูมิ
นะเลขชอบส่วนตัวน้ำเลขน้องพุ่มก็คือ
ครับ
ตกเด้อตกเด้อ
ศูนย์หกกันละไป
ครับ
อ่าศูนย์หกศูนย์เก้ากันละไป
ครับ
เอามันลงนะยายมันลงนะ
เนี่ยเอาเอาสั้นตัวบันนี้เนาะ
ครับครับครับ
จ้า
อ่าขอบคุณแม่น้อง
ครับ
ครับขอบคุณแม่น้องภูมิคร
พุ่มหลายๆครับขอบคุณครัับ
บ